ไอ้ไหน งั้นกูปิดไฟนะ จะได้รีบพักผ่อน
อืม ไอ กูหิว นอนไม่หลับหรอก ไปหาอะไรกินกัน เจ้าน่านบอกให้ทำเหมือนอยู่บ้านตัวเอง
ได้ค่ะ ถ้าเจ้าน่านบอกแบบนั้น ก็กินได้ทุกอย่างเลย เสาบ้านก็แดกได้นะ
ไม่ใช่ปวก
ไม่ใช่ มึงเป็นเป็ด เวลามึงเคืองกูนะ ปากมึงอะเหมือนเป็ดเลย ดูดิ
จะไร้สาระอีกนานไหม กูหิว
โอเค งั้นก็รีบไป ตามมา ถ้ามึงอยากกินอะไรอ่ะ หยิบได้หมดเลยนะเว้ย ของกินเต็มตู้
โห
เอาครัวซองไหม ของเจ้าน่านน่ะ อร่อยมากเลยนะ
เอา เอาวันนี้ด้วยได้ไหม
เอาดิ
ไอ หยิบนมในตู้เย็นให้หน่อยดิ ไม่มีมือจะถือแล้วอ่ะ ช่วยหยิบหน่อยนะ
อืม